สวัสดีครับผม Golf ครับตอนนี้ผมอยู่ใน Mazda 2 ครับตัวใหม่ล่าสุดครับเดี๋ยวเรามาดูครับภายในติดตั้งชุดไหลสักครู่เดียว สวัสดีครับผม Golf ครับตอนนี้ผมอยู่ใน Mazda 2 นะครับวันนี้เราทำการเปลี่ยนจอเลยครับ จอเดิมนี่เล็กไปนะฮะวันนี้เราทำการเปลี่ยนจอเลยครับเป็นจอ Android ตรงรุ่นครับ pano ครับ สวยสดงดงามจริงครับต้องขอบอกเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูครับในส่วนของเมนูเดิมครับยังอยู่ครบครับ FM ครับ
กดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน
นะครับ ดังเบานะครับได้จากวงพวงมาลัยครับ
ลักษณะเช่นนี้ส่งผลทำให้ประเทศไทยตอนบน มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองกระจายถึงทั่วไป
ปุ่ม iDrive นะครับ
และมีฝนตกหนักบางแห่งโดย
ทำงานได้เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแอปพลิเคชันครับ เขาคือ Android ครับ แอปพลิเคชันครับ เป็น Android เวอร์ชัน10 ครับตัวใหม่ล่าสุดครับ Google Map เลยครับแผนที่นำทางขนาดยักษ์ครับ สยามพารากอน ครับสามารถใช้คำสั่งเสียงได้ครับ แผนที่ใหญ่โตทีเดียวครับ ภาพคมชัดด้วยครับ นะครับ โอเคครับ นะครับ แอปพลิเคชันต่อไปครับ นะครับก็จะเป็น YouTube ครับ The Voice Thailand สะดวกสบายมากครับ โอเคครับ
The Voice Presented by Samsung Galaxy Note 10 และ The Face Shop สนับสนุนโดย
Whoa, how you doing, sexy ladies? Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé.
พิเศษสุดครับ split screen ได้ด้วยครับ
Taki taki, taki taki,
ดูแผนที่ครับพร้อม YouTube ครับ
ay, ay, ay. Whoa,
แบ่งได้2หน้าจอครับ
Hi, Mr. Kaiser. Now listen. Taki taki, quiero un besito un aquí, puta puta como Nagasaki.
เลื่อนไปเลยครับเต็มจอเลยครับ
Desde los motores Kawasaki, dale mi tata y llegaron los Anunnaki, no le baje. Booty sobresale de tu traje,
แล้วก็สามารถนะครับเลือกชม รายการอื่นต่อได้เลยครับ
necesito pa' que no le trabaje. Es que yo me sé lo que
สุดสุดจริงๆครับ ในส่วนต่อไปครับ MX Player ครับ ไฟล์เพลงไฟล์หนังนั่นเองนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ทัชสกรีนนี่ลื่นปื๊ดเลยครับ
นี่ป้า รู้ไหมว่าย่านนี้ใช้ผ้าเย็นของฉันหมดเลยนะ
ก็รู้อยู่ แต่ลูกค้าบอกว่ามันเหม็นนี่นา
โอ้ ลูกค้าเหรอ
โอเคครับ
คน
เรามาดูในส่วนต่อไปครับ Netflix ครับ มีภาพยนตร์นะครับเป็นร้อยๆเรื่องเลยครับ คันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของกล้องรอบคันด้วยครับ ยังคงติดเหมือนเดิมครับ โอเคครับโหลดแอปเพิ่มนะฮะเรียกว่า Google Play Store นั่นเองนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจงานติดตั้งล้ำๆดีแบบนี้นะครับสามารถติดต่อผมได้เลยนะครับผม Golf นะครับ 063-4986168 ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับแล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ